สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะมา แชร์ประสบการณ์อีกแล้วครับอย่างหนึ่งก็คือ ราคาผักไฮโดรแล้วก็ตลาดผักไฮโดรเนี่ยมันเป็นยังไง ตรงนี้ผมก็ไม่ได้อิงใครนะ เพราะว่าผมปลูกมาปลูกขายมาจริงๆก็เข้าปีที่ 5 แล้วแหละ แต่ปลูกก่อนนั้นก็ปลูก หัวปลูกเล่นไปอย่างนั้นนะฮะ จนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้นะ มันมีโอกาสที่จะขยายไป ก็เลยลองมาทำจนแบบ ว่าผมไหวแค่ว่าของผมเนี่ยไหวแค่300ลัง แต่ลูกค้าผมเพิ่มขึ้น ผมก็หาลูกสวนในการให้ไปพูดคำว่าบังคับให้พี่น้องเพื่อนฝูงทำให้ ถึงขั้นบังคับครับ <laughs> เพราะว่าของเราไม่มีขาย แต่ว่าสิ่งที่เขาได้ก็คือเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องตลาดเรื่องอะไร เพราะตรงนั้นผมจัดการให้หมด แล้วก็แค่ปลูกให้ผมในส่วนตรงนี้ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับ แรกๆเลยเนี่ย คืออะไรก็ช่างที่เราทำก่อนเนี่ย มันดีกว่าเสมอ อย่างเพื่อนๆไปซื้อผงซักฟอก เราไม่ได้บอกว่าเราบอกนะครับว่าเราไปซื้อบรีชซื้อแฟบซื้อโอโม่อะไรเราจะพูดว่าไปซื้อแฟบหน่อยนี่ฮะ คือเขาทำเป็นเจ้าแรก คือการทำก่อนจะดีกว่าเสมอ ตรงนี้ผมขออ้างอิงนะเพราะว่าผมเรียนบริหารมาเนาะผมก็จะมีรูปแบบของผมที่แตกต่างกันนิดนึง ตรงนี้ ซึ่ง ตลาดผักเนี่ยผมมองว่ามันกว้างขึ้น เพราะว่า อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่เนี่ย มันจะยังอยู่ได้เสมอ ยิ่งอาหารสำคัญนะครับ หลังๆมาเนี่ยแรกๆที่ผมทำผักเนี่ยขายค่อนข้างจะยาก ที่สำคัญชุมชนคนรอบตัวรอบข้างอะไรต่างๆ ในช่วงแรกๆที่ผมทำตั้งแต่สมัยปี 2017 เนาะ เขาไม่ค่อยเปิดกว้าง เขาจะคิดว่ามันไม่ปลอดภัยมันอันตรายมันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็แล้วแต่ครับตรงเนี้ยมุมมองหลายๆคนมันแตกต่างกัน ซึ่งผมก็จะไปหาลูกค้าของผมอย่างเป็นร้านอาหารส่วนใหญ่แล้วก็คนกลุ่มคนที่รักสุขภาพเขาก็มีกลุ่มของเขา ถ้าเราเข้าถึงเขาก็จะบอกต่อ อย่างสมมติว่าผมกินเพื่อนผมกินด้วยผมก็แนะนำว่าเฮ้ยตรงนั้นมีนะ ตรงนี้มีนะ แค่นี้ฮะ ง่ายไม่ยาก แต่แล้วทีนี้ตลาดมันกว้างขึ้นหรือมันแคบลง ตลาดกว้างขึ้น คู่แข่งก็เยอะขึ้น อันนี้เรื่องจริงครับ คือเวลาเราวิเคราะห์เนี่ย เราอย่าวิเคราะห์แค่ด้านดี มันก็มีด้านไม่ดีด้วย การที่ตลาดเพิ่มขึ้น แล้วก็ ผู้ผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้เราจะทำยังไงให้ของเราเนี่ยมันขายได้ตลอด มันอยู่ได้ มันสามารถไปแข่งขันกับเขาได้ อย่างผมก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ฟาร์มใหญ่ที่เป็นระบบ เป็นอะไรต่างๆ ผมปลูกไฮโดรน้ำนิ่ง ทีนี้จุดแข็งของผมก็คือผมจะของผมผักไม่ขม แล้วก็ราคาของผมที่ราคาเดิม ผมขายโลละ100ทั้งปีครับ ผมไม่สนใจหรอกครับว่า ใครจะขายอย่างช่วงเนี้ยผักแพง อย่างช่วงผมทำคลิปเนาะบุรีรัมย์ก็จะมีที่บ้านผมเนาะมี MotoGP มี ช่วงกินเจกัน ซึ่งปกติผักราคาก็แพงอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอช่วงแบบนี้ราคาดีดสูงครับ แต่นั่นเรื่องของเขา สำหรับลูกค้าผมก็ราคาเดิม แต่ช่วงเนี้ยผักเขาจะต้องการเยอะหน่อยเพราะว่าความต้องการดีมานด์มันสูงขึ้น ในช่วงนี้ แต่ผมก็ส่งให้เฉพาะลูกค้าผมเหมือนเดิม ซึ่งถ้าใครมาขอ ผมก็ให้ยากครับ เพราะว่าเราต้องเน้นลูกค้าหลักเราไปก่อน ทีนี้ลูกค้าเพิ่มขึ้น ความต้องการเพิ่มขึ้น การผลิตมันเพิ่มขึ้น ยิ่งเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้ เพื่อนๆหลายคนหรือเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะปลูกก็อาจจะคิดว่าเริ่มปลูกตรงหน้าหนาวนี่แหละ เพราะมันปลูกง่าย ถูกต้องครับ มันปลูกง่ายในหน้าหนาว แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันขายยาก เพราะมันมีคู่แข่งทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วย ในส่วนตรงนี้ อันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ผมนะ ผมไม่ได้อิงใคร แต่ถ้าเราคงของเราได้เนี่ย แน่นอนครับ มันก็จะขายได้ทั้งปีนั่นแหละ เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าหน้าร้อนฉันไม่ทำหรอก เพราะว่ามันทำยาก ถ้าเราเป็นคนซื้อ หน้าร้อนทำยากๆ เราไปซื้อเขาบอกไม่มี แต่อีกเจ้าหนึ่งมี เราอยากซื้อกับใครครับ ไม่ต้องถามหรอกครับ เด็กน้อยก็ตอบได้ เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราจะปลูก เรารู้ว่าความต้องการมันมีมันเพิ่มขึ้น เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมปรับปรุงปรับใช้ดูว่าฤดูนี้เนี่ย ผักเป็นแบบนี้ ความต้องการของผักมันต้องการอะไร มันร้อนมาก เราต้องทำยังไงให้โรงมันเย็น แดดไม่พอ ต้นมันยืด เราทำยังไงให้ต้นเขาไม่ยืด เรียนรู้ปรับปรุง อย่าโทษสิ่งแวดล้อม เราต้องดูที่ตัวเราและปรับแก้ไข ทำไมคนอื่นทำขายได้ เราทำไม่ได้ ไม่ต้องไปโทษ บางทีบางอย่าง หลายๆคนโทษที่ตัวผลิตภัณฑ์มั่ง แต่มันก็มีส่วนนะครับ อย่างปุ๋ยเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็มีส่วนจริงๆ อันนี้ผมไม่เถียง แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆใช้แล้วไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นเจ้าอื่น ตรงนี้ หรือว่าถ้าเปลี่ยนแล้วทำไมของเจ้าของเขาก็ทำได้แล้วเราทำไม่ได้ ถามเขาครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ถ้าเขากักเรื่องมากก็เปลี่ยนเจ้าไปเลย ผมพูดง่ายๆแบบนี้ครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเดินหาเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยมาปลูก จนกว่าจะอยู่ตัวก็ใช้เวลานานครับ ถามว่าเจ็บไปเยอะไหมเจ็บเยอะหมดเยอะครับ ทั้งเวลาทั้งอะไรต่างๆ กว่าจะอยู่ตัวกว่าจะปลูกมีขายทุกวันตลอดทั้งปีแบบนี้ก็ใช้เวลานานอยู่ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มที่จะปลูกผักไฮโดรนะครับ ในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ